สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว เครื่องชั่งน้ำหนักอาหารนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ราคา 199 บาทนะครับ ตัวนี้ค่าส่งฟรีนะครับ จริงๆตัวเครื่องนี้นะครับ ที่ผมซื้อมาเนี่ยครับก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักสำหรับกาแฟนะครับนี่ครับ เป็นเครื่องชั่งเนี่ยครับ ที่เกี่ยวกับการชงกาแฟดริปนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีตัวแผ่น ยาง กันความร้อนแถมมาให้ด้วยนะครับ เรามาดูตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ ในเรื่องของ วัสดุที่ใช้งานนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ดูแล้วมันก็ถ้าพูดตรงๆก็มันดูค่อนข้างกองแกงนะครับ แต่ในราคาที่ 200 บาทก็พอรับได้นะครับ เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยครับ ตัวที่วางตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดใช้งานกันนะครับ ตอนนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ 0.00 นะครับ ตัวที่ผมจะมาลองก็คือโทรศัพท์ Huawei P9 นะครับ ซึ่งตัวนี้สเปคระบุว่าน้ำหนักมันอยู่ที่ 144 กรัมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาชั่งดูนะครับ ได้น้ำหนักค่อนข้างใกล้เคียงกับสเปคนะครับ ผมถือว่าค่อนข้างตรงเลยนะครับคราวนี้ผมจะเอาโทรศัพท์ออกนะครับ คราวนี้นะครับผมจะลองเอาตัวแผ่นยางนะครับ มาวางนะฮะ แผ่นยางเนี่ยมันมีน้ำหนัก 41.2 นะครับ คราวนี้เราจะรีเซ็ตน้ำหนักของแผ่นยางนะครับ ก็ให้กดปุ่ม TARE หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอามือถือมาชั่งนะครับ น้ำหนักก็ได้ใกล้เคียงกับอันเดิมนะครับ ผิดอยู่นิดหน่อย ถือว่าพอรับได้นะ พอรับได้ โอเค ก็ ลองทดสอบฟังก์ชัน TARE ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ ขอทดสอบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ